มียอนสวัสดี สวัสดีครับ <laughs> แหมซึมเศร้า ซึมเศร้า งอนงอน น่ามาดูของน้องหลามกันนะคะสวัสดีค่ะหลาม อ่า น้องหลามฝากช่องเลย
ครับผมอ่าครับผมหลามนะครับ ก็ฝากช่อง บียอนด์ การ์เด้น นะครับ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับเพจก็ บียอนด์ การ์เด้น เหมือนกัน ครับผม
อ่า วันนี้น้องหลามมีอะไรมามั่งต้นแรกเลยเนาะ
วันนี้มีต้นนี้เลย
โอ้โห
ตัวมาคือมา
จอร์จบรูโน่ ต้นใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม ใหญ่จริงๆ
ใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก โชว์ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ น้องหลามเปิดอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ต้นนี้ในไลฟ์นี้ผมให้ไปเก้าร้อย
เก้าร้อยบาทนะคะ ท่านผู้ชมนะ ต้นใหญ่อย่างใหญ่อะ
แต่ แต่ขอค่าส่ง นะครับ
มีค่าส่งเท่าไหร่คะ
ขอค่าส่งที่ร้อยห้าสิบบาท
อุ้ย ค่าส่งก็ถูกอ่ะ ร้อยห้าสิบบาท
ค่าส่งค่าตะกร้ารวมกันเลยอ่ะผมให้เลย
อ่า
ก็คือ ต้นนี้รวมส่งก็คือพันห้าสิบบาท
หนึ่งพันห้าสิบบาทนะคะส่งให้ฟรีๆเลยนะ
ใช่
ดูฟอร์มอย่างนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ
อันนี้คือใบใหม่นะครับ
นี่ลายสวยมาก เขากำลังไล่เปิดใบมาเรื่อยๆนะหลามเนาะ
ใช่ครับอันนี้คือใบล่าสุดยังไม่หมดเลย
นี่ค่ะ สวยค่ะ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปเลี้ยงต้อยแล้วนะคะ ฟอร์มนี้ไปเลยนะ อย่างคุ้มเลยนะ อ่า มาต้นนี้คือ
อ่า อันนี้เป็นเสน่ห์จันดำครับ
เสน่ห์จันดำ
มีสองต้นอันนี้
กระถางละเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อันนี้ขอค่าส่ง หนึ่งร้อยเหมานะครับคือค่าส่งร้านผมจะเป็นค่าส่งเหมา
ค่าส่งเหมาเหมาเลยนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าค่ะ อันนี้
อันนี้ reflector อันนี้เป็นต้นเล็ก
สวยจังเลย เรืองแสงด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้เป็นต้นเล็ก
เป็นอโกเนาะใช่ไหม
ใช่
อ่า เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ขอ ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
มันจะไซส์เล็ก
สวยงามค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แล้วโอ้โห
อันนี้เป็นแสงจันทร์
แสงจันทร์ เขาเขาจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
เขาจะใหญ่ได้กว่านี้
นะ
อันนี้มีสองยอดนะครับอันนี้คือสามารถเอา
เป็นไม้ด่างนะคะ
เป็นไม้ด่าง
แสงจันทร์นะ หรือว่าเขาเขาด่างอยู่แล้วใช่ไหม
เขาไม่ไม่ครับ ปกติเขาก็จะเป็นไม้เขียวเป็นพื้นเขียวนี่เขามีด่าง
ไม้เขียวใช่ไหมแต่นี่เป็นไม้พิเศษนะคะ เป็นไม้ด่างเนาะ
ด่างขอบ
ห้าร้อยเท่าไหร่คะ ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่
ห้าร้อยห้าสิบอ่ะไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้โห
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ น้องไปราคา
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้ขายแค่สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบนะคะ ท่านผู้ชมนะ
เราต้องหา
ราคาค่าส่งเหมาเหมาไปเลยหนึ่งร้อยใช่ไหมน้องหลาม
ใช่ครับก็ส่งมา
หนึ่งร้อยนะคะ ราคาดีมาก
อันนี้มาแล้ว
สตรอเบอรี่ มาแล้วมาแล้ว ใครหาอยู่นะคะ สตรอเบอรี่เชคนะคะ ฟอร์ม
ตัวนี้อยู่นานแล้วนะ
เออ เท่าไหร่ดี
ยังไม่เจอเจ้าของ ตอนนี้เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบนะคะ
เอาไปเก้าร้อยเลยครับ
เอาไปเก้าร้อยเลยน้องหลามบอก
ให้เก้าร้อยเก้าสิบรวมส่ง
อ่า ให้เก้าร้อยเก้าสิบนะคะ ส่งฟรีนะคะ
นะครับ
ส่งฟรีนะ
อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคือไม้หน้าหนาวเนาะเขาจะเจริญเติบโตช้าเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะครับเนี่ยอันเนี้ยเขาแทงหลอดมาอันนี้คือแทงหลอดมาเนี่ยนานแล้วแหละ
อืม ค่ะ
แต่ยังยังยังไม่กล้าสักทีว่ามันเจออากาศ
อ
เย็นื
ม ค่ะ
นี่ไม่ต้องห่วงอันนี้รากเดือนนี้แน่นอน
สวยงามค่ะ สวยงามกุ้ง
นี่เป็นกุ้งโกดนะครับ
กุ้งโกดแต่เขาเขียวไปหน่อยเนาะ
ใช่จริงๆ
แต่ แต่ฟอร์มเขาได้นะ
ใช่เนี่ย
ฟอร์มได้นะ
เขาเขามีด่างนะ
อ่า
นะครับเขามีด่าง
ฟอร์มสวยนะคะฟอร์มสวยนะ
ความสวยนะ
เท่าไหร่คะน้องหลาม
ต้นนี้เอาไป ที่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนะ
ซื้อมาเก้าร้อยกว่าบาทนะ
<laughs> เออ ให้มันได้อย่างนั้น อ่า อันนี้ อันนี้
นี่อันนี้ อันนี้เป็นกระหนกลายไทย
สวยจังเลย
เขาเดี๋ยว
อันนี้เป็นพันธุ์ใบใหญ่ใช่ไหม มันมีสองพันไหมน้องหลาม
มัน อ่าผมมองว่ามันมีอยู่พันเดียวนั่นแหละแต่ว่าคือมันดูที่การเลี้ยงใช่ครับพอเขาอายุเยอะแล้วเขาก็จะ
เขาได้อายุอ๋อ กนกลายไทยนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง
ใบใหญ่แบบนี้ นะครับ
YouTube นะคะ สวัสดีค่ะที่เข้ามาชมกันนะคะ
ครับผมนี่เลย
สวยมาก
อันนี้คือใบใหญ่ได้กว่านี้นะครับใหญ่กว่านี้อีกอันนี้พิเศษอะไรคือตรงนี้เขาด่างนะครับพี่อ้อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ด่างตรงไหนอ๋อ
นี่ใบนี้ด่างนะ
อ่า
แต่ว่าเขาด่างไม่เสถียรนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเขาเขาด่างไม่เสถียร
ค่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้ก็เลย ในไลฟ์ให้ไปห้าร้อยบอกห้าร้อยห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนะ
ห้าร้อยเก้าสิบรวมส่งไปเลย
กนกลายไทย ค่ะ แล้วก็มานี่ โอ้ยังอยู่ ยังไม่เจอเจ้าของเลย
อันนี้ยังไม่เจอเจ้าของ
นะคะ
นี่ ลิ้นกระทิงนะครับ
อะไรนะลิ้นกระทิง
หรือว่าเพชรสุพรรณ
เพชรสุพรรณ โอ้โห ใครจะมีวาสนาได้เอาไปเลี้ยงเนี่ย ลิ้นกระทิงต้นเนี้ย สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะ บอกเลยนะว่าสวยมาก ฟอร์มอย่างนี้เลย
วันนี้ขอ
โห
ขอแค่พันสองรวมส่ง
พันสองรวมส่งนะคะ น้องบอกนะ น้องลดให้อีกในไลฟ์อีกนะคะ
ลดให้นะครับ
โอ้โห
จากพันสามเก้าสิบนะครับลดให้พันสอง
ลิ้นกระทิงบอกกระถางใหญ่จริงๆเลยค่ะ สวยด้วย
รู้สึกจะกระถางสิบสอง
ค่ะ อืม
ครับ
สวยสวยสวย นี่นะคะ พันสองร้อยบาทนะคะลิ้นกระทิงด่างนะคะ
พันสองร้อยบาทนะครับ รวมส่งด้วย
รวมส่งด้วยมาพี่โชค พี่โชค
มีโชคต้นเก่าต้นเดิม
อ่า
อันนี้ใบใหม่สีแห้งแล้วนะครับใบแข็งแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือใบล่าสุดเนาะใบแข็งแล้ว
ค่ะ สวยเนาะ
สีเข้า สีไม่หลุด
อ่าสีเข้มๆแบบนี้เลย
นะครับแบบนี้ แต่นี้ใบมีตำหนินะครับอ๋อ
ค่ะ ตำหนิตรงนี้นะคะ มีตำหนิตรงนี้นะ เปิดอยู่เท่าไหร่คะ
วันนี้ราคานี้ผมไม่ขายนะ
ไม่ขายนะ <laughs> ราคานี้ไม่ขาย
ขายราคานี้นะ
ขายราคาเท่าไหร่คะ
ผมขอสี่พันสองรวมส่ง
สี่พันสองร้อย รวมส่งนะคะ นี่นะ มาชมความงามของเขาหน่อย
นี่สวย
สวยค่ะ
นี่สวยนะ
สี่พันสองร้อย นะคะท่านผู้ชมนะ
ดูหลังใบนะ
นี่ให้ดู
คือก้านนี่ก้านเขาจะออกแดงเลยนะครับออกออกแดงออกแบบ
ค่ะ
เหมือนเปลือกมังคุดเลยอ่ะ
อืม ใช่สีเปลือกมังคุดเลย
ก้าน ใช่
นี่นะคะ
ก้าน
สวยสวย
ก้านกับ สีใบน่ะสีเดียวกัน
ค่ะ สวยมากนะคะท่านผู้ชมนะ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะ และต้นนี้คือ
ต้นนี้ก็เป็นโชคแต่อันนี้คือเขาจะด่างชมพูแบบนี้
เขาจะคล้ายใบผักกาดไหม
ใช่ครับคล้ายๆ
ด่างสวยจังเลยค่ะ ฟอร์มสวยมากเลยค่ะต้นนี้
ก้านสั้นด้วยนะ
แทบไม่มีตำหนิเลยนะเนี่ย มีแค่ใบล่างนิดเดียวเนี่ยที่ใบนี่นิดเดียว
ใช่ครับ มันมี มีมีใบนี้ขาดเนาะ
บียอนแงะหรือเปล่า <laughs> อ่า
อันนี้น่าจะโดนหอยทากแล้วก็มีใบเป็น
อ่า เป็นรอยช้ำตัวนี้นะคะ
ช้ำ ใช่ครับเพราะว่าเจอน้ำค้าง
ฟอร์มสวยนะคะกำลังไล่เปิดใบมาเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็เป็นรูทั่วไป อันนี้ ชอบตรงที่ว่าดูนะครับเขาจะเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย
นี่ ค่ะ ตอนนี้เปิดอยู่เท่าไหร่คะน้องหลาม
ต้นนี้ผมเปิดอยู่ที่ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้านะคะด
ผมจะบอกว่าก้านสั้น
ู อ่า
ก้านสั้นกระดูกชมพู
ค่ะ
ด่างชมพู
อืม แล้วเขาจะชมพูไปกว่านี้อีกเนาะ
ใช่ครับ เขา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 จะชมพูคนนี้จริงๆอ่ะผมเอาไว้ใต้สแลมค่อนข้างที่จะแปดสิบอ่ะแปดสิบแล้วแสงมันมันไม่โดนแสงมาก
อ๋อ ค่ะ
มันก็เลยกัดกัดชมพูไม่ไม่เข้ม
สวยมากค่ะท่านผู้ชมสวยจริงนะ
ห้าพันห้านะครับ
ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ
กระถางรู้สึกจะสิบห้ามั้ง
อ่า เอาไปดูแลดีๆ สีเขาจะออกชมพูเลยนะคะ ตอนนี้นะ
ก้านสั้นด้วยนะ
ค่ะ
นี่แล้วก็แนะนำต้นนี้
ต้นนี้นะคะ โน้
<laughs> ม้าลาย
ม้าลายนะคะ
นะครับอโลคาเซียม้าลาย
โอ้ยสวยจัง ดู โอ้ชี้มาแบบหน้าเป็นม้าเลยนะท่านผู้ชมนะ
นะครับเขาอย่างนี้เลย อันนี้เกือบขิดไปแล้วนะครับดีนะที่เขาอันนี้ก่อน เนี่ยแต่ตอนแรกผมนึกว่าจะเอาทิ้งแล้วเพราะว่าใบเขาเน่าไปหมดเลย
อ๋อ เออเขาขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เขาขึ้นมาใหม่
นี่สวยสวยชูหน้าแบบนี้เลยนะ <laughs> ชูหน้าแบบนี้เลยอ่าเท่าไหร่
นี้เลย ตัวนี้เอาไปสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ม้าลายนะ
ต้นสูงนะ
ม้าลาย อ่า สวยงามมากค่ะ
นี่เลย อันนี้มะนิลาครับพี่อ้อม
อันนี้ มะนิลานะคะ
มะนิลาหรือเขียวหมื่นปีด่าง
สวยอ่ะ ค่ะ
บ้านเราคือเขียวหมื่นปีด่าง
ดู จะจะด่างเยอะไปไหม <laughs> เออ
<laughs> คืออันนี้เขาดีอย่างหนึ่งนะถึงเขาจะด่างแบบนี้แต่ใบเขาไม่ค่อยช้ำ
ไม่ช้ำเนาะ ไม่มีช้ำเลยเนาะ
ใช่ครับมีใบเนี้ย
ค่ะ
ใบนี้เพราะว่าผมเอาไปตากแดด
อืม
ผมรดน้ำแล้วผมไปตากแดดแล้วผมผมลืมเอาเข้าร่ม
อืม แต่ก็ยังสวยอยู่เนาะเขียวเหมือนปีนั่นเองนะคะ
ใช่คือฟอร์มเขาได้แบบนี้เลย เขียวหมื่นปีด่าง
เขียวเหมือนปีด่างนั่นเองหรือมะนิลานะคะ
นะครับ
สวยงามมาก เท่าไหร่คะน้องหลาม
ตอนนี้ขอหนึ่งพันหนึ่งร้อยรวมส่ง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยรวมส่งนะคะท่านผู้ชมนะ
ไม่เอาดีกว่าหนึ่งพันพันวันพันรวมส่งไปเลย
อ่าพันท้วนค่ะ พันท้วนเขาเปลี่ยนใจแล้ว
หนึ่งพันถ้วนรวม
<laughs> พ่อบียอนเขาเปลี่ยนใจนะ หนึ่งพันท้วนนะคะ
อ่า
มานี่ค่ะ
มาอันนี้อีกต้นหนึ่ง
โอ้โห สวย
แต่อันนี้มีตำหนินะครับ อันนี้โดนหางบียอน
โดนหางบียอนสะบัดนะคะ
ใช่ครับ
มีตำหนินะคะ
อันนี้เป็นใบใหม่
โดเมสนะคะ
รอบนั้นเป็นใบนี้รอบเป็นใบใหม่
อ่าสวยอลามเลยนะคะสวยจริงของจริงเขาก็สวยมากเลยนะคะ
แต่ตอนนี้แห้งแล้ว สวยมาก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบหนึ่งร้อย
เปิด อ่า เปิดราคามาเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวนะคนดูแล้วก่อน พันห้าเก้าสิบ รวมส่งครับอะไรครับ เป็นสิทธิครับ
เมตรนะคะ เท่าไหร่น้องหลาม
ตัวนี้ครับ
ค่ะ
ขอพันห้าเก้าสิบรวมส่ง
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบรวมส่งนะคะท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับนี่เลยตามป้ายเลยแต่ผมรวมส่งให้นะ
โอ้ ย
จริงๆอ่ะคือค่าส่งอันนี้เนี่ยยังไงก็ร้อยกว่า
ค่ะนี่นะคะ
ใช่นี่ตามนี้เลย
นี่ราคาแล้วก็สวยอ่ะ
นี่ราคา สวยจริงครับ
ฟอร์มสวยนะคะเหลืองอลามเหลืองแบบนี้เลยเหมือนในกล้องเลยสวยกว่าในกล้องอีกนะคะของจริงเขาสวยกว่าในกล้องอีกนะคะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนะ ส่งฟรีนะคะส่งฟรีนะ
ส่งฟรีด้วย อ่าแล้วก็ต้นนี้
มาช้าง มิโลฮูช้าง
ผมจะบอกว่าเหลือแค่ต้นเดียวแล้วนะ
เหลือต้นเดียวแล้วนะคะต้นใหญ่เขาไปแล้วนะ
ต้นนั้นไปแล้ว
อื ม
คือเหลือต้นที่ลายสวยที่สุด
อ่า
นะครับอันนี้ลายสวยมากครับผม
ตอนนี้น้องหลามจะปล่อยเท่าไหร่ดีเปิดเท่าไหร่
ต้นนี้ต้นนี้ผมขอหนึ่งพันสองแล้วกันเพราะว่า
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ
ลายเขาสวยมาก
อ่าลายสวยๆขาวๆแบบนี้เลยนะคะ
ลายสวยมาก
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ
มาก ใบเงาอันนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยนะ
ค่ะ
ใบตัวนี้คือเงาของเขาเอง
อ่าได้ปุ๋ยดีดินดีนั่นเองนะคะ
อันนี้เป็นแพนด้า
แล้วก็แพนด้ากระถางเท่าไหร่คะ
กระถางละหกสิบสองกระถางร้อย
หกสิบนะคะสองกระถางร้อยนะคะใครชอบเลี้ยงแพนด้าเนาะ
มีสามกระถาง
เฮ้ยอันนี้สวยลายสวยดี
สามหกสิบแปด
สามกระถางเอาไปเลย
สามกระถางไปเลยร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่
สามกระถางเอาไปเลยนะสุดคุ้มนะคะแพนด้าเนาะ
ใช่ ร้อยห้าสิบ
อ่า
อันนี้เป็นโชค
โชคพี่โชค
โชคต้นเล็ก
ด่างไหม
ด่างครับอันนี้ดูนะครับคือก้านเขาออกออกแดงเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยพี่อ้อม
อ่า
แล้วดูเขาด่างเหลืองนะ
ด่าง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  อ่า ด่างค่ะด่าง
แล้ว ใบกลม สะโพกชิดกว้าง
อืม ค่ะ
ครับผมตัวนี้เอาไปแปดร้อยเก้าสิบบาท
แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนะ
รวมส่งให้ด้วย
นี่ รวมส่งให้นะคะ
ครับผมนี่สวยนะ
มา
ผมบอกเลย อันนี้
เบอร์มันมาร์ค
เบอร์มาร์
เบอร์มาร์ค
เบอร์มาร์อันนี้เอาไปเท่าไหร่ดีอะ
เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดี
เอารอไว้แถมให้ลูกค้าดีกว่า
<laughs> ไว้แถมให้ลูกค้านะคะ
แถม
ลูกค้าต้องการของแถมนะคะ
แถมกับต้นนี้ใครใครรับ
<laughs> เออแถมให้เลยนะคะ
แถมกับต้นนี้ หรือ แถมแถมกับหูช้างถ้าหากหรือใครต้องการเปลี่ยนต้นแถมก็ได้นะครับ
ค่ะเขามีของแถมให้นะคะซื้อซื้อต้นใหญ่นะเดี๋ยวมีรางวัลให้
มี มีของแถมให้ทุกต้นนะครับ
นี่นะคะ กวักมรกตด่างนะคะ กวักมรกตด่างราคาเบาๆนะคะ นี่ต้นนี้นะคะนี่เอาไปไล่แดดนะเขาจะ
นี่
สวยมากเลยนะเนี่ย
ด่างทุกใบนะครับ
ค่ะ
ด่างทุกใบ
ราคาเท่าไหร่เอ่ยต้นเนี้ย
ตอนนี้เอาไป สองร้อยห้าสิบ
ฮะ สามร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชม
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบมีค่าส่งไหมเนี่ย
อ่าผมขอค่าส่งห้าสิบบาทแล้ว
ขอค่าส่งห้าสิบบาทก็ตกอยู่สามร้อยนะคะต้นนี้นะ
ก็เป็นสามร้อย สามร้อยรวมส่ง
อ่ากวักมรกตด่างนะคะต้นนี้อยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะคะท่านผู้ชมนะ อ่าต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ยอดทองด่างนี่นะ
ต้นนี้เป็นยอดทองด้วยนะ
อ๋อยอดทองด่างด้วย
เอาไปแค่สามร้อยเก้าสิบ
เออ สามร้อยเก้าสิบนะคะท่านผู้ชมต้นนี้ราคาดีมากเลยนะคะสายกวักมรกตด่างเนาะ
รวมส่ง
อันนี้ค่ะ
ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นลาฟิโดน่ะ
ลาซิโดง
แล้วก็ มันด่าง marble แบบเนี้ยด่างหินอ่อน
ค่ะ มัน โตมามันจะเพราะมันเป็นตระกูลเดียวกับภูปีกนกแน่เลย
ใช่มันตัวเนี้ย
อ่า
ถ้าหากใครรับผมให้ไปที่ สามร้อย
สามร้อยบาทนะคะ
นะครับ
ต้นนี้นะ
นี่นะมันเป็นฟอร์มนี้แล้วนะ
ด่าง ด่างขาวด่างหินอ่อน
สวยนะ
เอ่อรวมมาอยู่ในนี้นะคะรวมความสวยอยู่ในนี้เลยนะ
อันนี้โชค
โชคเก้าชั้นต้นนี้
นี่โชคอันนี้พิเศษตรงที่ว่าเขา เขาน่าจะเป็นด่างสนิม
ค่ะ
นะครับแต่ยังยังไม่ส้มนะแต่ผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะส้มไหมในอนาคต
ด่างสนิม อืม
อันนี้คือใบใหม่เขาปรับฟอร์มใบแล้วนะครับเป็นใบใหญ่แบบนี้แล้ว
ค่ะ
ก้านแดง
อืม
นะครับก้านแดง
ก้านแดงนะคะก้านแดงนะ
ใบออกเขียวขี้ม้านะครับใบออกเขียวขี้ม้าจนเกือบดำ
อืม
นะครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ผมเปิดอยู่ที่สองพันเก้า
สองพันเก้านะคะท่านผู้ชมนะสวยมากสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาต้นนี้
สองพันเก้า ต้นนี้ ต้นนี้เนาะถ้าที่เราดูกันเนาะพี่ออมคือขอบเขาจะชมพู
ค่ะ ใช่
เนี่ยเขาเป็นชมพูนะครับแล้ว
ฟอร์มก้านสั้นด้วย
การสั้นหนา
สวย
การสั้นหนาอันนี้คือใบใหม่นะ
สวยอ่ะ ค่ะ
แบบนี้เลยคือ เขาเรียกว่านะกระดูกใบเนี่ยเขาเป็นสีชมพูออกมาเลยนะ
ค่ะ
สีชมพูออกมาเลย
สวยงาม มากๆเลยค่ะ เท่าไหร่คะ
ต้นนี้เอาไปสามเก้า
สามพันเก้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนะอย่างสวยเลยค่ะฟอร์มนี่นะ
ใช่ สามพันเก้า
โอ้โห
มีตำหนินะพี่อ้อมอ่านเดี๋ยวลูกค้าลูกค้าไม่แจ้งอันนี้ใบ
ตำหนิตรงไหนคะ อ่าใบล่างสุด
ใบขาด
อ่าใบล่างสุดแค่นั้นเองนะคะ
อ่านอกนั้นไม่มีตำหนิ
นอกนั้นแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาทางช่อง
นะครับ ใช่ครับเอาไปเลี้ยง
YouTube นะคะเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วอ่ะน้องหลามฝากช่องเลยค่ะ
ครับก็ขออีก ทีนึงเนาะช่อง YouTube นะครับ Beyond Garden นะครับอยู่กับน้อง Beyond สองคน
อ่า
นะครับหาตัง
หาตังเลี้ยงน้องบิยอนดูบิยอน
จะหลับแล้ว
ดูน่าสงสารนะคะเขาเขาต้องการ
เขาเรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องความสนใจใช่ไหมงอนใช่ไหมอ่าค่ะน้องหลามขอบคุณค่ะขายดีขายดีมาอุดหนุนน้องหลามหน่อยนะคะ